สวัสดีครับเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนวันนี้ผม arm'Beyond วันนี้เกม Epic seven วันนี้เราจะมารีวิวตัวละครที่เป็นตัวละคร meta แล้วก็เป็น meta ในปัจจุบันนี้ แล้วก็เป็น meta ตั้งแต่เข้าเกมมาเลย เป็นตัวละครที่ดีมากๆ แล้วก็เป็นตัวละครที่เอาไว้ counter pick ฝั่งตรงข้าม เช่นฝั่งตรงข้ามใช้ตัวละครที่เป็นตัวละครที่ไม่ใช่การโจมตีสายเสก debuff หรือว่า buff ให้กับเพื่อนต่างๆเนี่ยตัวละครนี้เนี่ยจะ counter buff พวกนั้นเนี่ยแบบสุดยอดเลยแล้วก็เป็นตัวละครที่ไว้ป่วนฝั่งตรงข้ามเป็นตัว damage ได้ด้วย หรือว่าจะเล่นเป็นตัวศาสตร์ debuff ก็ยังได้เลย นั่นก็เป็นตัวละครของ Politis เองครับ เดี๋ยวก่อนอื่นที่เราจะไปดู stat เริ่มต้นของ Politis กันเนี่ย ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ผมถึง 1,000 Subscribe สักทีกันเถอะนะครับ ผมจะได้รายได้จาก YouTube สักที แล้วก็เดี๋ยวเราไปดู stat เริ่มต้นของ Politis กันเลยครับ สำหรับ Politis เป็นสาย นักเวทนะครับธาตุไฟ เดี๋ยวเราไปดู stat เริ่มต้นของ Politis กัน stat เริ่มต้นของ Politis เนี่ยพลังโจมตีเนี่ยอยู่ที่ 1,197 เป็นพลังโจมตีที่ค่อนข้างที่จะไปกลางๆ ไม่ได้สูงมากแล้วก็ไม่ได้ต่ำมากครับ ส่วนพลังชีวิตเนี่ยอยู่ที่ 4,572 เนี่ยเป็นพลังชีวิตที่สูงครับสำหรับสาย นักเวท ส่วนความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 106 เนี่ยก็เป็นความเร็วที่ต่ำสำหรับสายนักเวทครับ ส่วนพลังป้องกันเนี่ยก็เป็นพลังป้องกันที่สูงเหมือนกันสำหรับสายนักเวทอยู่ที่ 683 ด้วยกันเลย ส่วน stat อื่นๆเนี่ยก็ปกติแล้วครับไม่ได้โดดเด่นมาก มาโดดเด่นที่ stat Effectiveness มาถึง 30%เลยเมื่อ Awake ดาวเต็ม แล้วก็แผนสำหรับ Politis เนี่ยเมื่อเอา Politis ให้ Politis แบบได้ Politis ซ้ำเนี่ยสำหรับแผนให้กับเพื่อนทั้งทีมเนี่ยเป็นการเพิ่ม Effectiveness ให้กับเพื่อนทั้งทีมเนี่ย ขั้นแรกเนี่ยอยู่ที่ 5.8%สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 17.4%ให้ 2 ตำแหน่งด้วยกัน ส่วนให้กับตัวเองเนี่ยเป็นการเพิ่ม Effectiveness เหมือนกัน เพิ่มขั้นแรกเนี่ยอยู่ที่ 9%ขั้นสุดท้ายเนี่ยอยู่ที่ 27%เดี๋ยวเราไปดู skill ของ Politis กันว่า ที่ผมบอกว่า skill Politis เนี่ยไว้เคาน์เตอร์ตัวละครต่างๆเนี่ยได้เยอะมากเนี่ยมันเคาน์เตอร์ยังไง เดี๋ยวเราไป preview skill กันเลย
みんな準備はいい？
สำหรับ skill ulti ของ Politis บอกว่าโจมตีศัตรูทั้งหมดด้วยเทคโนโลยีของดวงดาว โดยมีโอกาส ถึง 100%นะครับที่จะลดความแม่นยำและห้าม buff นาน 2 turn ก็คือ skill ulti เนี่ยเป็น skill โจมตีหมู่ แล้วก็มีโอกาสเนี่ยอัพเต็มเลเวล4เนี่ยมีโอกาสถึง 100%เนี่ยที่จะติด ตาบอดแล้วก็ ห้าม buff หรือว่า buff กล้ามนั่นเองห้าม buff พวก buff ต่างๆเนี่ยเป็นตัวละครที่ดีมากๆหนึ่งตัว แล้วก็ cooldown เนี่ยอัพถึงเลเวล3เนี่ย cooldown ลดจาก 5 turn เหลือ 4 turn ครับ skill ที่โดดเด่นสำหรับ Politis ที่ทำให้ Politis เนี่ยติด meta ในปัจจุบันเนี่ยก็คือ skill ที่ 2 ของ Politis นั่นก็คือเมื่อศัตรูไม่ใช่ monster ระดับสูงเนี่ยหรือบอสเนี่ย จะลดประสิทธิภาพความพร้อมรบก็คือลดเกจเนี่ย 50%เอฟเฟกต์นี้เนี่ยจาก skill ติดตัวเดี่ยวจะไม่สะสมซ้อนทับกันเมื่อศัตรูใช้ skill ที่ไม่ใช่การโจมตี จะใช้ skill เงียบสงบเนี่ยโดยสามารถใช้ได้เพียง1ครั้งทุกๆ2 turn เงียบสงบเนี่ยโจมตีศัตรูทั้งหมดและลดระยะเวลา buff ลง1 turn ก่อนจะเพิ่มความพร้อมรบของผู้ใช้ skill เนี่ยอีก 30% ก็คือลดเกจเนี่ย ก็คือโจมตีศัตรูเนี่ยดันเกจศัตรูเนี่ยไปถึง 50% แล้วก็ เพิ่มเกจให้กับตัวเองเนี่ยอีก 30% แล้วก็เมื่อศัตรูเนี่ยใช้ skill ที่ไม่ใช่ skill โจมตีเนี่ย Politis เนี่ยจะเป็น skill โจมตีหมู่เนี่ยใส่ศัตรูทั้งหมดเลย เป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็ พวกติดพวกใส่ buff พวกใส่ buff immune ต่างๆ ใส่เซต immunity เนี่ย Politis เนี่ยก็จะลบ buff immune เนี่ยออกก่อน เพราะว่ามีโอกาสเนี่ยลบ buff ออกหนึ่งจากตัวศัตรูเนี่ยหนึ่งครั้ง ก่อนที่จะแปะ debuff ของตัวเองเนี่ยใส่ศัตรูเป็นอะไรที่ดีมากๆ ก็ ผมลืมใช้ skill ulti ให้ดู <laughs> ไปดู skill ulti กัน
あなたは私の作る場所に必要ありません。危険な状況。
เราไปดู skill แรกของ Politis กัน skill แรกของ Politis เนี่ย เมื่ออัพเต็มถึงเลเวล4เนี่ย มีโอกาส ติด stun เนี่ย เพิ่มขึ้นอีก 30% 40%ครับ มีโอกาสติด stun เนี่ย 40%ด้วยกัน แล้วก็เมื่อกด Soul Burn เนี่ย จะเป็นการได้รับ Extra Turn 1 turn เนี่ยครับ กด Soul Burn
邪魔をしないで。
เดี๋ยวเราไปดู AF ที่เหมาะที่จะใส่ให้กับ Politis กันครับ สำหรับ AF 5 ดาวที่เหมาะที่จะใส่ให้กับ Politis เนี่ย ผมแนะนำเป็นมงกุฎ AVG เนี่ย เหมาะมากๆที่จะใส่ให้กับ Politis เพราะว่าอะไร เพราะว่า เอฟเฟกเขาบอกว่ามีโอกาสเนี่ย level max นะครับ 24%เนี่ยที่จะทำให้ศัตรูเนี่ย มึนงงนาน1 turn หลังการโจมตีเป็นอะไรที่ดีมากๆ แล้วก็ผมเนี่ยเวลาเจอ Politis แล้วก็ Politis ฝั่งตรงข้ามเนี่ยใส่ AF นี้เนี่ยมาเนี่ยเป็นอะไรที่ป่วนแล้วก็น่าปวดหัวมากๆ เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อเราใช้ skill ที่แบบใช้ skill buff พวก buff พวก skill ที่ไม่ใช่การโจมตีเนี่ย Politis โจมตีหมู่มาปุ๊บ เราก็ทำให้ทีทั้งทีมเราเนี่ยบางทีโดนทั้งทีมเนี่ยทำให้ติด stun ทั้งทีมเนี่ยเป็นอะไรที่แบบบางทีก็โดนแบบเล่นไม่ออกเลยอย่างเงี้ยครับส่วนถ้าใครบอกว่าพี่ผมไม่มี AF 5ดาวนี้เลยพี่ผมจะใช้อันไหนอีกดีพี่ก็ใช้เป็นของ AF ของ Politis เองก็ได้บอกว่า เมื่อได้รับ damage ถึงตายเนี่ยมีโอกาส 100% เนี่ยที่จะมอบ buff แบบสุ่มให้แก่พันธมิตรทั้งหมดยกเว้นผู้ใช้ skill เนี่ยนาน 2 turn เพิ่มพลังโจมตีชั้นสูงเพิ่มพลังป้องกัน เพิ่มการหลบหลีกภูมิคุ้มกันหรือเพิ่มความต้านทาน effect critical สามารถใช้ได้เพียง1ครั้งต่อการต่อสู้ เมื่อ Politis เนี่ยโดน damage ถึงตายเนี่ย Politis ก็จะทิ้ง buff ให้กับเพื่อนเนี่ย1ตัวในทีมครับเป็นอะไรที่ดีมากๆ1อันแล้วก็ อีกอันหนึ่งที่ คนนิยมเล่นกันนอกจากสาย F stun เนี่ยก็จะเป็น F สายปั่นไฟให้กับ Politis นั่นก็คือตำราโบราณแห่ง ทักเฮลเนี่ยบอกว่า เมื่อ level max เนี่ยบอกว่าได้รับดวงจิต 20 ดวง เมื่อเริ่มการต่อสู้ครั้งแรกเนี่ยเป็นการได้รับ soul burn เนี่ย2ดวงเลยแบบฟรีๆ เมื่อ up level เต็มนะครับทำให้ตัวละครที่เป็นตัว damage ของเราเนี่ยสามารถกด soul burn ใช้ soul burn ใน turn นั้นๆได้ครับเป็นอะไรที่ดีมากๆ ถ้าใส่ให้กับ Politis ถ้าไม่เล่นสายแบบเอฟเฟกเน็ตครับ เดี๋ยวเราไปดู Politis ใน guild war กันเลยครับ ไปครับทีมฝั่งตรงข้ามที่ผมไปเจอเนี่ยก็จะมีวิลเดตแล้วก็มีลิเลียแสงมีตัวของ แลนดี้เดี๋ยวเราจะให้ลิเลียเนี่ย buff มาแล้วให้ Politis เราเนี่ยสวนกลับไปครับเดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะแตก guild war ไหม กลัวแตก guild war มากเลย เราได้เปิดของเขาไหม
絶望の味を知りたいか。
โอเคเราได้เปิดของเขาแล้วก็โอ้โหดูดวงไฟมาแบบรัวๆโอเค เปิด skill ไปเลยครับ
我らを阻む敵を破滅と恐怖に染め上げろ。来い、息の根を止めてやろう。
แล้วเราก็จะ ยั่วยุตัวของ หรือลากตีดี เราจะยังไงดีลากตีเลยก็ได้
時が来た。なんだと言う。
นี่ Politis เราตีแรงมาก
死を恐れるな。
นี่ครับก็เขา buff มาปุ๊บ Politis ผมก็จะติด
我々の未来を勝ち取るのだ。
FA ติด skill ติดตัวเนี่ยเลยเห็นไหมครับ
心配しないで。
เนี่ยก็จะติดแบบอัตโนมัติเลยคนก็เลยนิยมเอา Politis เนี่ย
屈服させて
ไปเคาน์เตอร์ฝั่งตรงข้ามครับ
みんな、準備はいい？
ก็ผมกำลังซวยตอนนี้ <laughs> ผมต้อง stun วิลเดตให้ได้เพราะว่า ตัวของมิลิมผมเนี่ยโดน ดันเกตไป
行って。
ไม่เป็นไร
危険な状況、
เรามีหลายรอบ
人形に合わせて。
ยัยมิลิม
何も知らないくせに。
กะไม่ให้วิลเดตตายแต่วิลเดตตายเราต้องลุ้นกันว่า วิลเดต จะฆ่าผมได้ไหม เพราะโทริทิสผมเนี่ยบางมากๆ
人はどうしようもなく愚かですよね。本当に残念。
โอเคติดตาบอดน่าจะพอลุ้นโดน damage แบบเบาได้อยู่ครับ โอเค
暇つぶしくらいにはなるか？
เราก็เอามิลิมเนี่ย ใส่ตัววิวเดตไปเลย
このくらい受け止められるだろう。
ก็เรียบร้อยแล้วครับ จบ
褒めてやる。
นี่ stun ด้วย
危険な状況。
แล้วก็ยิงไปอีกรอบหนึ่ง stun ไม่ stun
なんだ、
Politis เนี่ยก็เล่นได้ 2สายนะครับ
私と遊びたい
เล่นเป็นสาย damage กับสายถึกไว้แปะ
私が
debuff ฝั่งตรงข้ามก็ได้
どいてください。危ないですよ。
ค่อนข้างที่จะน่ากลัวทีมนี้
救いが欲しいと？
มีพี่คาวด้วย
ならば差し上げましょう。
ติดใบไป
それ。
โอเค
とりあえず一戦やってみようか。
เรากด Soul Burn ไปเลยเราจะ ฆ่าตัวของพี่คาวไปครับ
そろそろ決めようかね。究極奥義。
ดูกันว่าพี่คาวจะตายไหม เกือบตาย
あんたがない。
แล้วก็เตะธรรมดาไป เรียบร้อย
投降したまえ。悪いようにしない。
ใส่เอฟอันนี้มาด้วย ชิบหาย
私にはこういう手もある。
ないじゃない。
พี่คาวจะชนใส่ใครเนี่ย ชนใส่ฮาวายองหรือเปล่า เลือด เรียบร้อยฮาวายองผมตายไหมเนี่ย เลือดหมื่นกว่า
いい一撃だ。いい一撃だ。
ไม่เหลือฮาวายองผม17,000
まさか
痛いです。
負ける日が。
ไม่
なら仕方ないですね。どうですか？
นี่
私に任せておけ。
ก็ ยิงตัวเข้าไปเลยครับ
ううん。ああ。
ยิงเบียร์น้ำเข้าไปเลย
思ったよりつまらなかったわ。いませんよ。
เราก็ตีพี่คาวไปเลย เขาบัฟเยอะเราก็จะมีอันติเร็ว
ポリティアのために。
แล้วก็ยิงไป
召喚権限で命令する。最大出力で攻撃せよ。
痛いじゃない。
เรียบร้อย แรงมากแลนดี้ ฝั่งตรงข้ามมีบัฟเยอะๆเนี่ย แลนดี้แบบ
どうだ。
ยิ่ง cooldown เร็วครับ ยิงไป พี่เขาเร็วมาก ใส่ artifact เกิดไหม <laughs> เอาไปยองผมเส้นไหวไปเลย
頑張った甲斐がありますね。
เอาละครับเดี๋ยวเรามาดูอีกสักทีมกัน ไม่รู้ว่าจะแตกไหมฮาวายอง เราสังเวยฮาวายองไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูอีกสักทีมกันว่า ตัวของ Politis เนี่ยจะเคาน์เตอร์ฝั่งตรงข้ามได้ไหม แล้วก็ตัวทีมบนผมเนี่ยน่าเป็นห่วงมากว่าไม่มีตัวละลายแทงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะชนะเขาได้ไหม
なら仕方ないですね。
เราก็ได้เปิดก่อนเขาครับ แล้วก็
あなたでは
ห้าม buff แล้วก็ใส่อันนี้เข้าไปเลยใส่เลนเขา
扉を開くことはできません。
ห้ามเขาใช้ skill
ポリティアのために。
โอเค กด Soul Burn อันนี้ได้อะไร มอบ turn เพิ่มเติม โอเค เราไม่กด Soul Burn แล้วกัน เราให้วิวเดตกด Soul Burn แล้วกัน
ここ は私が先行する。なかなかやるな。なかなかやるな。ちょっと厄介な相手だな。
มิโมรุก็จะ เล่นเกตมา
なんだと。
แต่ว่ามิโมรุใช้ skill ไม่ได้ครับ แล้วก็ขโมย buff ไม่ได้ด้วย
俺が与えてやる。
เรากด Soul Burn ไปแล้วก็ปาดหมูไปเลย
破滅をなけ。少しはやるな。
しといて
เรียบร้อย
及びませんでした。
ตายหมด
審判
これが我が運命とでも言うのか。
私に任せておけ。
แล้วก็ออแลนดี้ยิงไป
支援要請。なかなかやるな。
นี่เรียบร้อยจบ
なかなかやるな。一時撤退だ。
剣を血で飾るのも一興か。
เราได้เปิดก่อนแล้วก็เปิดเข้าไปเลยครับ
すべてを捧げろ。ファーランドの栄光のために。絶望の味を知りたいか。
ครั้งนี้เนี่ยเจอกับเพล่าเนี่ยเราไม่ควรให้เพล่าเนี่ยใส่ skill เราครับ เพราะว่า เพล่าเนี่ยจะห้าม buff ใส่เราแล้วก็ติด buff เยอะแยะเลย เราควรที่จะดันเกตเพล่าดีไหมแต่ว่าเพื่อนก็จะไม่เห็นการเคาน์เตอร์ของ Politis เอาเป็นว่าเดี๋ยวผม จะดันเกตตัวของอันนี้ไปละกัน
私を倒すことは不可能。
เราจะให้เพล่า buff ครับ
余興は終わりだ。誓いの杯よ。
โอเคเพล่า buff ปุ๊บ Politis ก็จะ
我が声に応えろ。
ติดพอก skill ติดตัวไปเลยครับโดยอัตโนมัติ แล้วก็ดันเกตเร่งเกตให้กับตัวเองด้วย
通りです。邪魔をしないで。
โคตรแรงเลย
終わりの時間が来た。
วิวเด็ดวิวเด็ดอันนี้หรือเปล่าวะวิวเด็ดเคาน์เตอร์หรือเปล่า
これに終幕。
ถึกมากเลย
そんな。なんだか面白そう
โอเคเราก็ทำแบบนี้เลยละกัน <laughs> ทำแบบนี้เลยละกัน
わかるだろう。
もしかして
เกิดใหม่แล้วไงกด
手加減してほしいのか？
Soul Burn ต่อยนี้ไป นี่
なんだ、
แล้วเราก็กระโดดใส่วิวเด็ดไปเลย
私と遊びたいのか？少しくらい相手してやってもいいわ。
来い。息の根を止めてやろう。
แล้วก็ลากตีไปเลยครับ
勝負をかけろ。
わあ、なかなか面白かったのだ。
お礼にいいものを見せてやろう。
許さんぞくな。邪魔だ。
集中して。みんな
ก็ตีตัวชุบเข้าไปเลย
準備はいい？
โลอาน่า แล้วก็เอามิลิมต่อยไปเลย
なんだか面白そうなのだ。
นี่มิลิมมีบับดาบอ่ะมันช่างน่ากลัวไงล่ะ
ならば
ลากตีไปโคลิทิสตีไป
貴様らに復讐するまでは。私の人形たち。
เอาละครับอีกทีมหนึ่งเป็นตัวของรันแต่ว่ารันเนี่ยเอามาไว้แก้ Politis เพราะว่ารันเนี่ย buff immune ให้กับเพื่อนทั้งทีมได้ทำให้ Politis เนี่ยไม่สามารถแปะ buff พวก debuff ใส่ฝั่งตรงข้ามได้แล้วก็ตัวของรันเนี่ย เอาไว้แก้ทาง Politis แบบเต็มๆเลยครับเดี๋ยวเราไปดูกัน
剣を血で飾るのも一興か。
เราก็ เร็วกว่าฝั่งตรงข้ามเพราะเราก็เปิด skill ไปใส่เหมือนเดิม
死を恐れるな。我々の未来を勝ち取るのだ。来い、息の根を止めてやろう。
เราก็จะทำการ ลากตีไปเลยละกัน
時よ。
บางมากลุงเขา
何も知らないくせに。
เราเร็วกว่าเขา เราก็ตีใช้ ulti ไปเลยละกัน
あなたは私の作る場所に必要ありません。
これで戦況を覆す。
เขา buff มา Politis เราก็จะติด skill นี่นะครับติด skill ติดตัวเลยเป็นอะไรที่แบบไว้เคาน์เตอร์ฝั่งตรงข้ามแบบได้ดีมากๆแล้วก็วิวเด็กเขาเกิดมาแล้ว
貴様も行く手を阻むつもりか。なら、その正義ごと叩き切ってやろう。
これはなかなかなのだ。
聞こえるだろう、お前には。この破滅への足音が。
褒めてやろう、褒めてやろう。
โอ้ Politis ผมตายเลย
暇つぶしくらいにはなるか？
โอเค เอาตัวมิลิมต่อยไปแล้วกัน
怒ったぞ。なんだ、私と遊びたいのか？
เราก็ ใช้ ulti ไปเลย
私の力見せつけてやろう。
絶望の味を知りたい。勝負をかけろ。
เราก็เอามิลิมต่อยธรรมดาไป ไม่ติดคีด้วย
なんだか面白そう
แล้วก็มิลิมต่อยธรรมดาไปอีกทีนึง
力量を見誤っていたようだ。
来ませんよ。
ครับเราก็ได้เปิดก่อนแล้วก็ใช้เหมือนเดิมเลย แบน skill ฝั่งตรงข้ามเข้าไป
私が裁きを下します。投降したまえ。
แล้วก็เอาตัวของ
悪いようにはしない。
แรนดี้เนี่ยใช้ skill ไปเลย
ここは私が
あの星だ。
し
ライドよくも
細かいことなどどうで もいいだろう。
เรากด Soul Burn วิวเด็ดไปเลย
本当に
เรียบร้อยจบ
少しはしゃぎすぎたかしら。
求めるわ。コント。見せてやろう。この
เอาละครับสำหรับ stat Politis ก็จะประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมเปิด stat ให้ดู stat ที่เราควรเน้นเนี่ยสำหรับ Politis สายผมนะครับก็เป็นสาย damage ก็คือพลังโจมตีเนี่ยจะอยู่ที่ 3,100 3,000 เกือบ 3,100 ครับถ้า ผมอยากได้จริงเนี่ยอยากได้พลังโจมตีอยู่ที่ 3,000 3,500 แต่ว่าทำได้แค่นี้ก็ถือว่าเป็นตัว damage ได้แล้วส่วนพลังป้องกันเนี่ยก็ไม่ต้องเน้นมากครับส่วนพลังชีวิตเนี่ยเราก็ไม่ได้เน้นเหมือนกันแล้วก็เรามาเน้นอีกทีนึงเนี่ยที่ความเร็วเนี่ยความเร็วไม่ควรต่ำกว่า 240 หรือว่าประมาณ 230 กว่าๆเนี่ยครับถือว่ากำลังดีหรือว่าสูงกว่าถ้าแบบจบๆเลยก็ประมาณ 242เหมือนผมนี่แหละหรือว่า 250 ก็ได้แต่ก็ต้องดูว่า damage เราลดลงไหมแล้วก็ critical damage critical เนี่ยเราต่ำเกินไปไหมอย่างเงี้ยครับส่วนโอกาส critical เนี่ยเราก็เน้นไปให้ถึงเกือบ100ถ้า100ได้เนี่ยยิ่งดีแล้วก็ damage critical เนี่ยประมาณ 260 250 270เนี่ยถือว่าเล่นได้แล้วส่วน Effectiveness เนี่ยมีติดบ้างสัก 60% 70% ได้ก็โอเคครับส่วนเซตที่ผมใส่เนี่ยเป็นเซต speed 4 ชิ้นแล้วก็เซต critical เนี่ย2เซตครับเพื่อทำให้โอกาส critical นี่เนี่ยมันเต็ม100ถึง100ครับส่วนน้องๆบางคนว่าพี่ผมไม่มีเซต critical พี่ใช้เซตอะไรพี่ก็ใช้เป็น speed effectiveness ก็ได้ครับเน้นไปที่ทำให้ศัตรูเนี่ยติดเอฟเฟกต์ส่วนถ้าใครอยากเล่นเป็นสายถึกๆเนี่ยไว้ ใส่ไว้แบบ debuff ใส่ศัตรูเนี่ยฝั่งตรงข้ามเนี่ยผมก็มองว่า Politis เนี่ย เอาตัวอื่นไปใส่ debuff ดีกว่าเล่น Politis เนี่ยเป็นสาย damage ดีกว่าทำให้แบบสไปฝั่งตรงข้ามได้ด้วยแล้วก็ทำ damage ให้กับทีมเราได้ด้วยเปรียบเสมือนเป็นตัว damage หนึ่งตัวไปเลยแถมมีเคาน์เตอร์ที่เคาน์เตอร์ฝั่งตรงข้ามแบบ แน่นอน 100% อีกด้วย ทำให้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยไม่สามารถ buff ให้ทั้งทีมได้หรือว่าเสก debuff ใส่เราได้ถ้างั้น Politis เนี่ยมันจะสวนหน้ากลับครับแล้วก็ AF ที่ผมใส่เนี่ยเป็น AF ปั่นไฟครับแต่ว่าผมแนะนำว่าให้หา AF มงกุฎอันนั้นดีกว่ามันจะทำให้ เพิ่มโอกาสในการติด stun เนี่ยโจมตีหมู่ไปแล้วก็เคาน์เตอร์เข้าไปเนี่ยอาจจะทำให้ติด stun ทั้งทีมได้เลยเป็นอะไรที่ดีมากๆส่วนตัวอื่นๆที่ผมใช้ ตัวอะไร แลนดี้ผมรีวิวไปแล้วครับแล้วก็ ตัวอะไรนะที่ผมยังไม่ได้ให้ดู stat แองเจแสง นี่ครับแองเจแสงประมาณ stat ประมาณนี้ครับ250 กว่าๆเดี๋ยวคลิปหน้าอาจจะเป็นการรีวิวแองเจแสงครับเพราะว่าผมก็อยากรีวิวแองเจแสงเหมือนกัน แต่ว่าแองเจแสงผมเนี่ยมันยัง stat ไม่ค่อยดีผมเลยยังไม่ได้เอามารีวิวครับ เอาละครับสำหรับ Politis เนี่ยเป็นตัวละครที่ เพื่อนน้องๆเพื่อนๆเนี่ยอาจจะได้คำตอบแล้วว่าทำไม Politis เนี่ยถึงได้ติด meta ในถึงปัจจุบันนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่าตัวละครที่ buff โดยไม่ใช่การโจมตีเนี่ยหรือว่าเสก debuff ใส่โดยเป็นการเสกแบบไม่ได้การโจมตีเนี่ยเยอะมากๆทำให้ Politis เนี่ยยังอยู่ใน meta เนี่ยได้นานๆเลย แล้วก็ Politis เนี่ยจะเป็น skill เหมือนกับเซรีนเลย แต่เซรีนเนี่ยเป็นการโจมตีเดี่ยวครับแล้วก็ Politis เนี่ยถ้าใครมีเนี่ยแล้วก็ชอบเล่นในการ arena ลง RTA หรือว่า arena เคาน์เตอร์ฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ปั้นมาเนี่ยสนุกแล้วก็ดีมากๆหนึ่งตัวครับ ส่วนคลิปหน้าเนี่ยจะเป็นการรีวิวตัวละครอะไร หรือว่าจะเป็นเกมอะไรเนี่ยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe มันจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปมากๆเลยครับ คลิปนี้เนี่ยก็มีเพียงแค่นี้ครับ ไว้เจอกันใหม่ครับเพื่อนๆบ๊ายบายจ้า